สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะรามิอยู่ที่โชว์รูม Ramitrees ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะซอยยี่สิบเอ็ดค่ะแล้วก็วันนี้มีต้นเมเปิ้ลรุ่นใหม่มาแนะนำกันนะคะนี่เลยต้นเมเปิ้ลสีส้มนะคะรุ่นนี้จะเป็นทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มแบบ น้ำพุนะคะออกไปบานแบบนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ขนาดความสูงนะคะเริ่มต้นจากด้านนี้นะคะ สูงน้องสูงเมตรยี่สิบนะคะนี่แล้วก็ตัวถัดมาน้องสูงเมตรห้าสิบนะแล้วก็พุ่มกว้างถึงเมตรเลยนะคะนี่รุ่นนี้เราออกมาเป็นสไตล์ของเรานะคะเป็นในแบบของ Ramitrees เลยนะคะจะใส่ กิ่งไม้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ใบ จะใส่ค่อนข้างแน่นฟูแล้วก็กว้างด้วยนะคะอ่ะส่วนตัวถัดมานะคะ ตัวนี้สูงเมตรแปดสิบนะคะสูงเมตรแปดสิบกว้าง หนึ่งเมตรกว่าๆเนี่ยกว้างเมตรกว่าๆนะคะจะเห็นว่าพุ่มแน่นมากแล้วก็ ไม้สวยมากที่ใส่เข้าไปนะคะอ่ะส่วนตัวนี้นะคะ สูงสองเมตรนะคะสูงสองเมตรแล้วก็พุ่มกว้างของเขาอยู่ที่ประมาณเมตรสี่สิบถึงเมตรห้าสิบเลยทีเดียวนะคะซื้อไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะใบสวยมากนะคะมาดูใบใกล้ๆค่ะนี่จะเป็นใบสีส้มแบบนี้นะคะ ใบนี้แบบสดสีสดมากนะคะแล้วก็ให้ดูตัว ลำต้นสักนิดนึงเราจะเลือกทรงกิ่งไม้นะคะ ที่ค่อนข้างสวยนะคะเอามาใส่ไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ ใส่ไม้แน่นนะคะใส่ทั้งไม้แน่นๆใส่เข้าไปแล้วก็ใบแน่นๆใส่เข้าไปรับรองซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ต้นนี้นะคะสามารถสั่งทำได้จะให้สูงมากกว่านี้ก็ได้นะคะสูงถึงสองเมตรห้าสิบสูงสามเมตรทรงแบบนี้ Ramitrees ทำได้หมดนะคะยังไงนะคะถ้าสนใจก็แอดไลน์แอด ramitrees มาคุยกันได้นะคะหรือเข้าชมสินค้าหรือผลงานของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ramitrees ดอท คอม ค่ะ